เอาไป ต้องเมื่อหุงข้าวเขากัน
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เดือนหาอัน เดือนหาค่อยแหละพี่น้องเอ้ย ฝนกระตกห้ามขี้ฝุ่นเลย เมื่อนี้ ตอนแรกแหละค่ำแล้วนี่ก็สี่หาโมงแรงแหละพี่น้อง ผ้าก็ห้องแตกตึมๆอยู่ สะโบสิกวดฝุ่นเอาขี้ฝุ่นลงหน้าพี่น้องเอ้ย เอาฝุ่นลงหน้าก่อนพี่น้อง เดือนหาเดือนหกเฮาก็ต้องเอาขี้ฝุ่นขี้งัวขี้ควายลงหน้าเนาะพี่น้อง เขาสิได้งามๆ
โอ้ยดักเขาเจ้าอยู่ในสาย
เฮ้ยเฮือนมึงมีเจมโจกอยู่บ่
บอฉันโจกอยู่มา
ไอ้นู่นมันเอาไม่ใช่ค่ะเอาแล้วมันไปแล้ว
ว่ากูเห็นอีแววเอาเหมียนใส่ว่าเขาเจ้ามึงเหมียนใส่เลยเขาเจ้า
คือคอยเห็นเขาไว้แค่ล้างตูดในเฮือน
หุงเขากินกับแกงหน่อไม้ ช่วยละข่าวนะต้มเมียนเด้อหน่อไม้นะ เพื่อ
แม่บอกถึงเอาเงินเอาสองพัน
เพื่ออนาซีซุก เพื่ออนาซีเปื่อย เมื่อหุงขาวคำกันหุงขาวชุกกันใช่ไหม
เอาแยงเอาพื้นตัวมันน้อยนะเด้อบ่แม่นเอาพื้นใหญ่ได้ เดี๋ยวมันมีสองสอบผูก ให้น้องชายไปเอาแยงมา ใส่โหลดพี่น้องกู้ใส่โหลดแล้วก็ส่วนขี้ฝุ่นขึ้น คันบ่ตักตอนนี้ผัด พ้นห้ำพี่น้องเอ้ย พ้นห้ำแหละฝุ่นมันก็สิแจบเนาะ สะโบก็ต้อง เอาออกก่อนพ้นสิห้ำ ไพ่ซอยนะไพ่
เฮ็ดหยัง
มีเส้นโจกอยู่ในเฮือน
เพื่อนไผ
เฮือนมึง
ว่าเป็นหยังเขาวะ
มันเป็นใหญ่ๆมันสองสอง
มันสิบ่ขาดหมุนมีตีแหลงมันบ่อน
เอ้าใส่อะไร
เอาพับขึ้นพับขึ้น เอาลากขึ้นรถเลย
ขึ้นไปบ่
เป็นไหมแห้ง
เอามาบ่ เอาจนเต็มรถวันปัน
อยู่ซื่อๆบ่ได้ตัวพี่น้องนี่คือคนดูได้พี่น้องเอ้ย คนดูได้
เดี๋ยวคนดูอีกแล้ว
พี่นี่เห็นหน้าค่ะบ่เป็นราคาพี่น้อง ปีสิมานี่ สะโบสีดำห่างๆมันจังแล้วไว พอเซโบกะบ่สบายอีก ต้องดำห่างมันจังแล้วไว้พี่น้องเพราะว่า ต้องดูแลพ่อนำ ดูแลพ่อนำเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำมันก็สิลำบากแหน่น้อยหนึ่ง
คุณแท้
เอาป้างว่าจะซื้อไก่มาบ่ซื้อไว้
เงินเบิด
เมื่อก่อนพี่น้อง เมื่อก่อนตอนแม่ยังมีชีวิตอยู่ พ่อแม่แต่งให้กวดพุ่นนี่โว้ยพี่น้องเอ้ย ขี้ข้านบ่ได้เว้า คือมื้อนี่ บ่มีพ่อแม่แต่งนะต้อง รู้จักคิดเอาเองพี่น้อง ถึงเวลาแล้วมันอยากเฮ็ดเองโลด บ่มีไผแต่งนะได้คันบ่เฮ็ดกะมันก็บ่แล้วเนาะ ต้องคิดเอาเองว่า ต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พ่อแม่เคยพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอันนั้นพี่น้อง พ่อแม่พาถึงเวลาพ่อแม่พาเอาฝุ่นลงไร่ลงนา ก็เอาฝุ่นลงไร่ลงนาพี่น้อง พอฝนตกลงไร่ลงนามากอะ เฮ็ดไร่ใส่นามันก็ข้าวก็สิได้งามเนาะพี่น้อง เอาฝุ่นใส่นา
ฮะสวนแนวใหม่เลย
คันเศษคอกงัวพี่น้องเอ้ย
เป็นแน่หมอนะ
อันที่มันผัดแคบ
ไม่สู้กันนะสองพัน
ที่ที่บ้านของสะโบนี่มันแคบมันก็เลย บ่พอเศษคอกงัว สะโบก็เลยผูกไว้เลยในแบบข้างๆหัวบ้านไปจังซี่เนาะ เพราะว่าที่เฮามันบ่หลาย ที่บ้านสะโบมันบ่หลาย
เบียร์อยากออกมาเบียร์มันควัน ออกไป
มามากูเลย
ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกแห้งเติบทั้งลมทั้งฝน นี่ก็คือสิตกอีกบ่จักมื้อแลงนี่ พายุฤดูร้อนเนาะพี่น้อง คันตกแห้งกะ สาวบ่พาไปจับอึ่งนะพี่น้องเอ้ย ปีกายนี่นางไปจับ ห้องออกออกออก
เรียกเป่าอันนี้เรียก บัว ตั้ม หาพันเลย
ไป
เอาไปเอาพึ่ง บน
หาพันก็ได้หาไข่
บนบน บนบนบน
หาเลยได้ จากแรกก็ไปซื้อบ้าง
บนบน บน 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 เฮ้ยเฮ้ยถ่ายหน่อยเฮ้ย ไปไปไป เอาแล้วไว้ไว้
ไปไว้เด้อข้าวผ้าไปเด้อ
วิ่งขี่รถถีบเวียนไป
โอ้ยกูหิวสูงเฮียเด้อ
ผ้าก็ห้องตึมๆตก เมื่อยพี่น้อง ป้าโทโซกามโซหุ่น เบิ่งแน่พี่น้อง
จะมาถ่ายได้
แก้เสือปิดปากอีก ย่านแต่บ่งามย่านแต่บ่หล่อ
ฝนโอ้ยอยู่ในด้านในน้องบัวเนาะ นี่อยู่ น้ำมาได้ไปไป
โตอยู่หน้าบัดนี้โตอยู่หน้าบัดนี้ไปเอาอันนั้นโลดเอาลงโลด
ออกไปกันเดี๋ยวพาพร้อมใจกันออกไปเห็น
ขอบใจยังคนหนึ่งก็ต้องอยู่ในโถ
ไปอยู่ในก่อนเจ้าไปตักขา
เขาจะกับเขาจะเป็นบ้า
ไปครับ ไปไหนจะไปตัก
ให้ทุกอย่างแม่นน่าแผ่น ลืมใส่เขาชื่อแพ็คทุกอย่างใหม่เลยโอ้
แสบดังใช่ปะ ต้องนั่งนี่นะแต่
ไปซื้อถุงแพ็คทุกอย่างนะนะไผ่ ไม่ใช่ไงเลย อ๋อเมาใส่ฟองแล้วมันมีถุงใส่ ใส่นั่นใส่นี่
ให้สีแก้วให้สีแก้วออกมาแล้วก็
ตาเถอะ
เมื่อเขาจับเอาถึงน้ำ แสบดัง
พูดไก่ตีเป็นทางพูดทางข้างเรา
ปลามันตีกัน
บริหารกล้ามพี่น้อง บริหารกล้าม
แสบได้เขาทำมาแดงบอก
แบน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  แบน แบนแบนแบน
อ่ะคือว่าพาไปซื้อขนม
ฮัลโหลข้าบอกอยากซื้อข้าบอกอยากซื้อ ไป มาไป เอาไปซื้อทุ่งย่างในสบัดเอา
ปวดหลังปวดหลัง
มา
ข้าวเดียวปวดรถเลยมั้ง
ซื้อแพ็คทุ่งย่างเฮือนไทยโยน
ตึงไว้เลย
มันกลมเลยก้มขึ้นก้มลง
ว่ามันแตกบ่อน เออให้ไผ่หอยไว้
คือบ่ขึ้นอันพันท้ายโหลดนี่
ไปไปแพ็คทุ่งย่างเด้อ
ฝุ่นมันไหลลง
แพ็คทุ่งย่างไป ซื้อขนมเด้อพักก็ซื้อขนมเด้อ
ท่านนี้
ถ้ามันเหลือแล้วมาเด้อแน่นไปหาพันนี่
เรืออยู่ค่ะ
ถ้าบ่ขี่รถ คำบอกเรือก็พอดี
เจ็บ
หาพันไป หกคูณสิบสี่เด้อประกำ หกคูณสิบสี่เด้อ
ยางไปแล้ว
จองคุณ
เอามาเอานางละ
มาดู อยู่น้ำกันกระเตกัน
มันลงกันเด้
มันขุดลองนี่เมืองเลย
ไปนะนะ ล่าง
โอ้ยเมื่อย
มัน
สาวบัวผ้าเปลี่ยนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาซอยชวนเลยพี่น้อง
ไปแก้เสียกันยาวออกซะก่อน
มายำออก
ขอบคุณที่เขา อ้าวฝนตกแล้วฝนมาอีกแล้วเร็วเร็วเร็ว กินน้ำน้ำแน่หิวน้ำเด้ ก็จะกินน้ำเย็นอ้าวเย็นแห้งแค่ทุกอย่าง
แรง
เขาบอกกวาดกวาดใส่กระทั่งมาเทเทเทเนี่ยยังสิแหละยังสิไวกว่า
มันมาไหวแล้วล่ะ
บ่ส่วนทีละอันทีละหน่อยทีละหน่อยนั่นนะ
ตอนนี้ฝุ่นก็ใกล้สิเต็มรถแล้วพี่น้อง เฮาก็ ครึ่ง พอดีแหละแกไปโหลดเดียวเลยเนาะ สาวบัวพามาซอยสวนพี่น้อง มึงได้นี่นั่งเห็ดกิน กวาดเข้ามาบดแล้วเด้อแถวนอกนั่นก็ดิ พุ่นที่มันอันเอาออกไปนอกนะ กวาดเอาเบิดโลด ส่วนไปส่วนมากก็ค่ำแหละพี่น้องโอ้ย พุ่นก็เต็มโหลดเลย
เออ
กะซาโบกะสิได้ให้น้องแก่พุ่นออกหน้าเนาะพี่น้อง
ออกมาแล้วไปปิดหัวนี่ฮะเปิดหัวออกเร็วๆ
ค่ำเลย ตอนนี้ซาโบพากะส่วนพุ่นใส่ขุเนาะพี่น้อง
เออเออไปกินเลย
คลิปนี้ก็ได้อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่เข้ามา ขอบคุณทุกหม่องทุกบอนที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปเนาะคลิปหน้าพี่น้องเว้าก็เว้าผิดเว้าถูก ฟ้าวพี่น้องเอ้ยมันค่ำแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
มันบ่หล่นบ่เฮ้ย